ตนันประโยคาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพูดกันถึงลักษณะของสุภกรรมฐาน <c oughs> เมื่อวันก่อนได้นำเอาวิธีที่องค์สมเด็จพระวิชิตมานบรมศา,าสดาทรงทรมานพระซึ่งมีความรักในนางสิริมาเป็นเหตุ สมเด็จพระบรมมาโลกไ์เชื่จไม่หาทางแก้ความรักของพระรูปนั้นที่มีความรักในนาสิริมาเอามาเป็นเครื่องแก้ดโดยนางสิริมาก็ตายพอดีแล้วองค์สมเด็จพระจินสรีก็พาพระไปดูไปดูศพนางสิริมาเรื่องที่ผ่านมาแล้วเมวื่อวานนี้ สำหรับวันนี้ก็จะมีขอพูดซ้ำฉะนั้นแนวปฏิบัติในาการเจริญสุภกรรมฐานก็ขอทุกท่านจงยึดแนวนั้นเป็นสำคัญแต่ว่าสำหรับวันนะี้ก็จะขอพูดในลักษณะข้อสุภกรรมฐานสิบอยา่างคือสุภกรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจัดไว้ในมหาใน มีสุติมักมีอยู่สิบอย่างด้วยกันที่พระพุทธโคสา,าจารย่านรจนาไว้สำหรับพระพุทธโคสา,าจารย์เนี่ยผมยอมรับนับถือในท่านก็เชื่อว,ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ปริสัมมิทายานเรื่องพระอรหันต์ที่จะเขียนผิดนี่ผมว่าไม่มี <c oughs> แต่มีบางคนเขาบอกว่านี่เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่ได้เขียนไว้ เป็นพระอา,หารหันต์เขียนไว้หรือว่าเป็นคนอื่นเขียนไว้ก็เป็นเรื่องของใครก็ช่างถ้าเขียนตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเป็นใช้ได้ <c oughs> ถ้าอธิบายราละเอียดอย่างนี้อว่าสุขจะมีูสิบอย่างคือหนึ่งออทุมมาอสุขโอทุมาตากะอสุขคือร่างกายของคน คนก็ดีใส่ก,ก็ดีที่ตายไปแล้วนับตั้งแต่วันตายไปเป็นต้นเมื่อตายไปแล้วถึงเป็นต้นไปมีร่างกายขึ้นบวมพองไปด้ลมที่เรียกกันว่าผีตายขึ้นอื่นนั่นเองนี่ลักษณะอย่างนี้ให้พิจารณาหาความจรงิงว่าศพประเภทนี้สภาพของร่างกายประเภทนี้มันสวยหรือไม่สวย นี่เรามาแก้สวยกันสองวินีรกะอาสุขเป็นร่างกายที่มีสีเขียวสีแดงสีขาวละและคนปนกันไปกอส่วนที่มีสีแดงในที่มีเนื้อมากๆในที่ไหนเนื้อมากที่นั้นมีสีแดงที่มีทีสีขาวก็เพราะในที่นั้นมีน้ำมาก มีน้ำเหลืองมากที่ไหนมีน้ำเหลืองน้ำหนองมากที่นั้นเป็นสีขาวที่มีสีเขียวก็เพราะว่ามีผ้าสีเขียวเขาปิดกลมไว้ไอ้สีผ้ามันตกที่ตรงน,นั้นมันจะมีสีเขียวท่านยังเรียกว่าวิณีละกะแปลว่ามีสีเขียวความจริงที่เขาผ้าคลมถ้าผ้าเขียวมันมากสีเขียวมันก็มาก เลยเป็นสีเขียวไปสาม,มีปุปปะกาศพเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอยู่เป็นปกติเหลืองและน้ำเหลืองไหลซึมหรือไหลามากก็าตามบางคนไม่ซึมที่มันไหลมากวิธีพิจารณาศพนี่ท่านบอกว่าถ้าเราจะพิจารณาซากศพต้องรู้จักวิธียืน อย่ายืนใต้ลมมันเหม็นทนไม่ไหวจงยืนเหนือลมในยืนเหนือลมนะมันไม่เหม็นเรื่องการพิจารณาถ้าอย่าบอกว่ายืนใต้ลมมันเหม็นดีทนได้ก็นิมนต์ไม่ได้ว่าอะไรดีไม่ดีความเหม็นความสกปรกของเศร้าศพมันเข้าไปซึมอยู่ในร่างกาย มันก็จะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดเป็นโรคขึ้นมาได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจจงได้ทรงแนะนําเมอเวลายืนน่าจะยืยนใต้ลมมันเหม็นจัดแล่วก็อย่ายืนเหนือลมจยะเกินไปยืนข้องขวางหน่อยหน่อยนะดีนิดนิดถ้ายืนเหนือลมเกินไปบางทีกลิ่นเหนม็นมันหวนกลับมันได้เหมือนกันเอายืนข้องขวงนิดนิดหนึ่งชิ้นเฉียงสักหน่อยหนึ่ง ที่สามท้งเรียกว่าวิปุกกะอสุปเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอยู่ตามปกตินี่ซ้ำกันไปเวลาฟังไปแล้วก็นึกตามไปด้วยที่ครับว่ามันสวยไม่าร่างกายของคนที่มีสภาพแบบนี้ของสิ่งนี้มันอยู่ข้างในฟังกันมาแล้วที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรสงสอนในสมัยที่นาสิมาตายเนี่ย ฟังกันแล้วก็วินิจฉัยไปด้วยนึกไปด้วย <c oughs> สี่ท่านเรียกว่าชินทกาว่าวิชิตกะาสุขคือแท้ศพที่มีร่างกายขาดเป็นท่อนเป็นตอนในถ้ำกลางพูดง่ายๆก็หมายว่ากายร่างกายมันขาดเป็นท่อนไปแล้วขายกลางสวยไหมสวยหนระือไม่สวยห้า วิขายยตะตกาอสุร่างกายของซากศพที่ถูกสัตว์ยื้อแย่งกินกน,นี่ก็ลองนึกถึงสภาพที่พูดมาเนี่ยนึกถึงสภาพไปตามนี้ถ้าเราไม่เห็นศพนึกถึงภาพศพว่าสภาพที่มันปรากฏอย่างนี้มันเป็นของน่ารักหรือเปล่าที่บหกวิขิตกาอสุ เป็นซาวศพที่ถูกทอดทิ้งไวจ้จนส่วนต่างๆก็จะกระจายมือไปทางแขนไปทางขาไปทางหัวไปทาง,างกระจายไปแบบนี้สวยไหมสวยหรือไม่สวยเจ็ดหาตะกะหาตะวิกะขิตะกะอสุปยากจัง คือซากศพที่สับฟันที่ถูกสับฟันเป็นท่อนน้อยและท่อนใหญ่แปดลหิตกะอสุกคือซากศพที่เลือดไหลออกเป็นปกติเก้าโอรุวะกะอาสุกคือซากศพที่เต็มไปด้วยตัวหนอนคลักตัวหนอนคลักสิบอธิกะอาสุก คือส้ากศพที่มีแต่กระดูกนี่การพิจารณาอย่างนี้ให้พิจารณาเทียบกับกายของเราและก็กายของบุคคลอื่นที่เรารักที่เราเห็นเมื่อสวยก็มีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ที่ไหนมันมีอยู่ในกายของเราหรือเปล่าปก,ปกติมันก็มีอยู่ในกายของเรา ในเมื่อมันมีอยู่ในกายของเราอะไรมันจะดีบ้างมันก็ไม่มีอะไรจะดีก็หมดเรื่องกันไปวิธีพิจรารณาก็ดูตัวอย่างที่องค์สมเด็จตะสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงสอนผลจะไม่อธิบายอะไรมากแต่คืออธิบายมันก็ซ้ำกันถ้าคราวนี้เราก็มาพิจรารณากันนักปฏิบัติ นักปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติกันหลายๆแบบใช้ปัญญาด้วยช่วยกันคิดเพราะตามตำราท่านบอกว่าการเจริญสุภกรรมฐานนี่จิตจะเข้าอย่างดีแค่ปฐมฌานหรือว่าอยู่ในวจาระฌานท่านว่าอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับผม ผมคิดว่าไม่คิดอะผมมั่นใจว่าสุภกรรมฐานนี่ทำเป็นชานสีได้ทุกอย่างอย่างนี้ก็จะขอท่านที่เป็นนักปราชญ์ทั้งหลายจงอย่าคิดว่าผมเป็นพระศา,าสดาสอนคนเสเองความจริงผมไม่ใช่พระพุทธเจา้า ในเมื่อผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วเดี๋ยวท่านบอกว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าทำไมจะมาดัดแปลงว่าเป,เป็นเป็นชาญสีได้มันทําได้คพร,รับเขาทํากันอย่างนี้คือหนึ่งการพิจารณาสุขตามแบบนี้เป็นอุปจารสมาธิแน่ <c oughs> เพราะว่าจิตไม่ทรงตัวการพิจารณาให้มันเศร้าศพ มันไม่สวยมันไม่สะอาดต,อง,ตองนั้นตรงนี้ใช่รมคิดอย่างนี้เป็นอุปจาระสมาธิถ้าเราจะทำให้เป็นฌานเขาทำกันแบบนี้จะภาพประสบข,ขึ้นมาแทนที่จะพิจรารณาเราก็ไม่พิจรารณาเสียเไปเอาเป็นภาวนาแทนทำแบบกระสิน สมมติว่าภาพกระดูกมาปรากฏอธิกังปฏิกูลังเพื่ออธิอธิกาสุขแทนที่เราจะพิจารณาว่าอสุขนี้มันไม่สวยหรือว่าพิจารณามาแล้วในตอนตอน้นเห็นว่ามันไม่สวยสดงดงาม ในเมื่อมันไม่สวยไม่สดไม่งดมีงานพิจารณาไปพิจารณาไปไอ้ใจมันก็คิดว่าเออพิจารณานี่เหนื่อยจริงๆนะเอาตั้งอารมณ์ให้มันทรงตัวดีกว่านี่ความจริงเป็นการพิจารณาเป็นการดัดแปลงของนักปฏิบัติกรรมฐานรุ่นเก่าๆท่านทำกันได้ อย่างหลวงพ่อพลิงวันมากอกท่านทำอสุภกรรมกรรมฐานทั้งหมดเป็นกับสินหมดได้เป็นชานสีหมดแล้วก็สามารถเจริมิตรรูปอสุกรมารูปคลาได้ถึงมามาปรากฏชัดได้นี่ท่านเก่งมากนี่การปฏิบัตินี่มันอยู่ที่ปัญญาไม่ใช่ไว้ใช้แต่สัญญาจริงๆ พยาจะมทำเป็นชายก็ตั้งกระโดกขึ้นแล้วตั้งศพอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเป็นภาพแทนที่เราจะพิจารณาหรือว่าพิจารณาไปแล้วหยุดพิจารณาเสียมาตั้งกฎภาวนากันเลยจับภาพไว้เฉยๆแล้วก็ภาวนาอย่างกระโดกูก็พิจารณาว่าอธิกังปฏิกุลังอย่างข้อที่เก้าก็พิจารณาว่าปุรู้ว่ากะ ปุรุวกังอธิคุลอปฏิกุลหลังยางนี้เป็นต้นใช้คำภาวนาแทนจิตก็จะทรงตัวเมื่อจิตทรงตัวจิตเห็นภาพศพนั้นเป็นปกติสามารถจะคุมภาพศพนั้นได้ตลอดเวลานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่กินอยู่ทำอะไรอยู่นึกถึงภาพศพนั้นได้เป็นปกติอันนี้เรียกว่าอุกหาจนิมิต เป็นต้นเบื้องต้นเดียเข้าถึงปฐมฌานอุกาสนิมิตนี่เขาเรียกว่าอุปจาระฌานพอจิตเข้าถึงอุกาสนิมิตแล้วแต่นี้ทำยังไงก็พิจารณาภาพนั้นไปเพ่งภาพนั้นไปภาวนาไปจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานพอจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานภาพนั้นเรื่องกลายสภาพ แทนที่เป็นซาาศสบสีเดิมเปลี่ยนสีใหม่กลายเป็นสีขาวขาวแล้วเป็นประกายพลึกบังคับไปสูงได้ใหญ่ได้ต่ำได้เล็กได้ยังไงก็ได้เหมือนกับที่ทำกับสิลแลวต่อไปไม่จิตตั้งมั่นกินจนกระทั่งอารมณ์ของเราร่างกายไม่ปรากฏลมหายใจเข้าเข้าออกจิตทรงตัวเป็นเอกาตารมกัมเมฆขาลม เพียงเท่านี้ปรากฏว่าภาพภาวาจิตของเราก็เข้าถึงฌานสี่นี่ถ้าหากว่าเรามีวิธีปฏิบัติใช้วิธีฉลาดันหน่อยทำจิตให้เข้าถึงฌานสี่แล้วก็ถอยหลังอารมณ์จิตนี้ลงมาจู่สู่อุปจารสมาธิอารมณ์จิตมันก็ตั้งมัน่น แล้วก็พิจารณาในอสมกรรมฐานแต่และจุดตามที่เราต้องการต,ตามที่เราต้องการความเข้มแข็งของจิตมันก็เกิดขึ้น่อจิตมีความเข้มแข็งปัญญามันก็เกิดปัญญาที่เกิดจริงๆมันมีความเหล็บลมันมันมีความแหลมคมมากเมื่อความแหลมคมเคยเกิดขึ้นอสุปสัญญาก็เกิด คำว่าสุภสัญญาเกิดก็หมายความไม่เกิดขึ้นเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันสกปรกไปหมดไม่เฉพาะคนเห็นคนแต่งตัวสวยเท่าไรสกปรกหนักมากเท่านั้นเพื่อแทนจะคิดว่านี่ร่างกายเขาสกปรกแล้วกลับไปมองเห็นใจเาขาสกปรกด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าใจของเขายัางหนักปด้วยอำนาจของกามกิเลสกามกิเลส ถวกิเลสกรรมคนที่แต่งตัวสวยจัดกิเลสกรรมหนักจัดให้าการแต่งตัวสวยจัดนะมันเป็นสภาพดึงดูดใจของคนตรงกันข้ามให้เข้ามาสนใจในร่างกายของตัวการที่ต้องการในคำว่า,าสนใจกันในร่างกายของตัวก็เพราะอำนาจของการมเป็นสำคัญ มีความคล่ายในกามเป็นอารมณ์ในเมื่อเขาผู้นั้นเป็นผู้มีความคล่ายในกามเป็นอารมณ์เราเฉาเขาจะไปยังไงใจเขาดีไหมก็มีความคล้ายใจมันก็สกปรกครือกิเลสมันเข้าไปพอ,อ,อกใจที่ว่าใจสกปรกเพราะใจมันพอใจในความสกปรก พ่าร่างกายของคนร่างกายของสัตว์มันสปกปรกแต่ยังเอาใจเข้าไปดึงก็กายที่สกปรกเข้ามาเพื่อปรารถนาในการประคับประคองในการอยากจะอยู่ร่วมกันนี่เราแทนที่เราจะเห็นกายเขาสกปรกอย่างเดียวเราก็เห็นใจเขาสกปรกด้วยเมื่อเห็นกายสปกปรกและเห็นใจสปกปรกความสวิสเอียนนิพิทายานมันก็เกิด <c oughs> เกิดยังไงว่าเบื่อจริงๆว่าคนนี้ช่างโง่จริงๆไปพอใจในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่ไปพอใจในสิ่งที่มันเป็นโทษในเมื่อเขาพอใจในสิ่งที่เป็นโทษแล้วประโยชน์อะไรที่เราจะเข้าไปคบหาสมาคมคนที่พอใจในสิ่งที่เป็นโทษคือสิ่งที่เปนอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ทุกครั้งมันม่มีการทรงตัวอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุดสิ่งที่สกรปรกเห็นว่าเป็นของสะอาดคนประเภทนี้ไม่ใช่คนดีเราไม่ใช่คนดีเป็นคนอะไรเป็นคนง่อยเลยมันไม่ใช่ง่อยต้องบอกว่าเป็นคนบ้าบ้าในรูปหลงในรูปในรูปที่มันไม่สะอาดเห็นว่าสะอาด ในรูปทิมของสกปรกเห็นว่าเป็นของเสะอาดในรูปในของนี่ว่าไม่เที่ยงเห็นว่าไม่เทียมไอ้รูปตัวนี้มันไม่มีการทรงตัวแท้จิตไปเกาะมันก็เป็นทุกข์นี่ถ้าอารมณ์จิตหลงเราเข้าถึงฌานสี่มีหลายท่านดียกันเย็นเลินอธิกังปฏิบูลังเห็นคนเดินไปเดินมาเป็นเร้าเป็นกระดูกไปหมดนี่มาติดตาติดใจแบบนี้ ถ้าจะถามว่าพิจารณาคนอึดอืดเน่าพองก็เหมือนกันเห็นกันแล้วมีสภาพไปอย่างนั้นอารมณ์มันติดใจอยู่อย่างนี้แล้วภาพจิตภาพนี้เกิดขึ้นเป็นอารมณ์แล้วความรักมันจะมีตรงไหนความพอใจมันจะมีตรงไหนเมื่อเกิดแต่ความรังเกียจนิพิีทาย,ยานไปนความเบื่อน่ายมันรังเกียจ ว่าตัวรังเกียจเกิดขึ้นเราก็หาจุดธรรมดาต่อไปถ้าถึงชานสี่แล้วไม่เป็นของง่ายไม่มีอะไรยากผมพูดอย่างนี้ผมไม่กลัวใครใครก็จะงหาว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าซะเองนี่ผมไม่ได้เป็นพระพุทธเจา้าผมไม่ได้ตัดสรู้เองแต่อาจารย์ท่านที่ทํากันได้มาท่านสอนกันมาแบบนี้ ถ้าสอนมาแบบนี้ผมไม่ใช่รับคําสอนแล้วก็เอามาสอนท่านไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่มีนิสัยอย่างนั้นนิสัยของผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นเป็นคนสนในสมัยเด็กๆก,ก็หาเป็นคนทะลึ่งไม่จะสนหรอกหีพอของเขามีอยู่ภายในถ้าแก้วมาดูไม่ได้ผมไม่สบายใจตอนนี้ในเมื่อเวลาครูบาอาจารย์สอนผม เมื่อท่านสอนแบบนี้ตำราเขียนไว้แบบนั้นผมก็ลองทำบ้างอย่าลืมนะผมพูดว่าลองทำบ้างในกรรมฐานที่สิบผมลองหมดในมหาปฏิปทานนนสูตรผมก็ลองหมดอย่าลืมว่าผมบอกว่าผมลองลองพอเห็นลองพอรู้ไม่อย่างนั้นเราก็ไปนั่งเถียงเขาสิ ว่าทำราเขียนแบบนี้นี่อาจารย์สอนแบบนั้นอาจารย์ของเราน่ากา็จะผิดแต่เราก็ลืมคิดไปว่าความฉลาดของท่านมีอยู่เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูจริงๆก็ไม่เคยจำกัดไว้ตรงไหนนี่ถ้าเราใช้อารมณ์คิดถูกจิตจะเข้าถึงปฐมฌานมันก็ยังไม่ได้เลย <c oughs> ใช่อารมณ์คิดอย่างเดียวก็แค่วปจารชานถ้าใช้อารมณ์เพ่งที่ภาวนาแบบนั้นจิตจับภาพเป็นเพ่งเพื่อก็เป็นแบบกระสินไปอย่างนี้จะเข้าถึงชานมันก็เป็นของไม่หนักเพราะมันเป็นทางของชานแล้วก็มีบางอาจจะมีบางท่านบอกถ้าเล่นชานเป็นหลงชานแล้วว่ายังไงก็ต้องตอบว่าก็ตามใจนะสิ ถ้้อยากจะหลงก็เชิญหลงไปไม่ได้สอนให้หลงผู้พูดะด้วยว่ากําลังจิตถ้าเข้าถึงฌานสมาบัติกําลังจิตมีความเข้มแข็งในเมื่อกําลังจิตของเรามีความเข้มแข็งดีนี่ปัญญามันก็เกิดได้บอกแล้วว่าฌานสี่มีปัญญาเฉียบแหลมสามารถจะตักอิเลตให้เป็นสมุทเฉธตหานได้ง่าย ความจริงกำลังเขาประสดาตุสกิทาคานี่เราใช้กันแค่แค่ชาญหนึ่งและชามสองก็ได้ถ้าจะถึงอนาคามีก็ต้องเป็นชานสี่ในการเจริญสุปสัญญานี่ก็เป็นทางเข้าสู่ความเป็นพระอนาคามี ในเมื่อเราจะเข้าสู่เป็นผ้านาคามีได้ก็ต้องอาศัยฌานสี่เป็นสําคัญเพราะแปรที่จิต <c oughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นสุขวิปัสสโกก็ต้องเข้าถึงฌานสี่ถ้าเข้าไม่ถึงฌานสี่จิตมันก็ไม่สามารถจะตัดให้กามฉันทะตัวนี้ได้เพราะความเข้มแข็งมันไม่พอดังนั้นเมื่อเราจะเราเจรินในอสุภกรรมฐานเราก็จะรอทําไม เมื่อจับไปอาสัปสัญญาคือมีความรู้ว่าเป็นของมะสะอาดก็จับอารมณ์ให้เป็นฌานไปเส้นเลยลองดูกันนะผมรับรองผลแต่ว่ารับรองแต่เฉพาะแต่คนที่เอาจริงเท่านั้นทนคนที่ไม่มีใจจริงแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นผลมันต้องจริงต้องกลา้าต้องไม่กลัวตาย ต้องคิดไว้เสมอว่าถ้าเราอย่าตายเพราะใส่ในการในขณะที่เราสร้างความดีลนี่พึงได้ในเวลาที่เราตายนี้อย่างเลวที่สุดเราก็เป็นเทวดาถ้าไม่นี่เพียงันถ้าจิตเป็นฌานเราก็เป็นพรหมถ้ามีกำลังเหนือไปจากนั้นเราก็ไปพุิพานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาสุปรกรรมฐาน พิจารณาตามแนวที่องค์สมเด็จพระพิชิตามารสอนคราวที่นางสิริมาตายก็อยู่กันไม่ไกลคัดเศษหน้าหนึ่งเท่านั้นเองท่านก็แปรหหันกันได้และก็ไม่เป็นอาหาันองค์เดียวแต่โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งผมสนใจพระองค์นั้นคิดว่าพระองค์อื่นก็ดีชาวบ้านก็ดี ที่เขาคิดว่าต้องการนางสิริมาเป็นคู่ครองนะคงจะหายากคนที่ยืนมุงในที่นั้นเพราะว่าเขารู้ว่าหญิงคนนี้เป็นโสเพณีคำว่า,าโสเ,เพณีแปลว่าหญิงงามเมืองแต่ผมขอแปลใหม่โสเ,เพณีแปลว่ามีสามีไม่จำกัดอย่างนี้ดีไหมดีแล้อไม่ดีก็ช่าง ถ้อยคําของผมท่านจงอย่าจําไปใช้คนอื่นคนนักผมชอบแปลอะไรอะไรให้มันเข้าใจง่าย,ายๆเฉยแต่ถ้าาความหมายแล้วเป็นอย่างนั้นถ้าตามศัพท์ท่านแปลว่าหญิงผู้อย่างพนาคอนให้งามเรียกว่าแปลดโดยอัดก็แปลว่าหญิงงามเมืองหญิงที่ทําเมืองให้งามนั่นเอง ตอนนี้ผมก็แปลของผมสมัยว่าโสเพณีเป็นหญิงที่มีสามีไม่จํากัดคนนี้มีสามีไม่จํากัดเนี่ยใครเขาอ,อยากเอาไปเป็นพัญยาเขาบ้างไม่มีจะมีก็น้อยเต็มทีแต่ก็ว่าไม่ได้แต่ได้ว่าสําหรับราองค์นั้นท่านตั้งจิตตั้งตั้งใจจริงๆท่านรักสีจริงๆแต่ว่าพอไม่เห็นยอดหญิงสิริม,มาของท่าน มีความเน่าอย่างนั้นความรักก็สลายตัวเห็นเป็นสภาพที่น่าเรียดหน้ากลัวไม่น่าประคับประคองผมเข้าใจว่าเวลานั้นแม้แต่อมองท่านก็มองไม่เต็มตาไม่เหมือนยามที่ร,รักมีความปรารถนาตามันโตวเวลามองกันแต่วพุทธาโอกาสที่ท่านมองขนาดนั้นเห็นเนี้ยต้องตาเล็ก พรามันเน่าแบบนั้นนี่กลิ่นเหม็นโชว์แบบนั้นไม่ไหวแล้วนี่แนวที่องค์สมเด็จพระไวทีแก้วทรงสอนแบบนี้ต้องจำจำไว้คิดอย่างนี้พอท่านพิจารณาไปองค์สมเด็จไปจอมไตรก็บอกว่านอกจากเน่าและร่างกายมันเป็นอันนี้จังนะเป็นของไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ถเราไปยึดถือมันมันเป็นอนัตตานะมันจะลายตัวเปในที่สุดเราบังคับมันไม่ได้เธอทั้งหลายจงหยาดยาสนใจในร่างกายของตนเองอย่าสนใจในร่างกายของบุงใใงงคคลอืน่นและอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดนี่เป็นพ้อยคำที่อมสมเด็จพระบรมสุคตสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตร เพียงเท่านี้ท่านได้ก็ได้สมเร็จอนาตผลอาสุกกรรมาฐานไม่ใช่ทำให้เป็นแค่พระอนาคามีพิจารณาอย่างเดียวเพียงเท่านี้ก็เป็นอรหันต์ได้ก็เป็นกันได้แล้วนี่วันนั้นเขาเป็นกันตั้งเยอะแยะวันที่พระพุทธเจ้าไปดูนางสิริมาทักว่าเราไม่ประมาทยึดคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมโลกรนาดไว้เราก็ได้เข่นนั้นเหมือนกัน สำหรับวันนี้พันบรรดาพโยคาวาจรทุกท่านดูมันว่าผมพูดจะพูดเร็วไปเท่าของมากถ้าฟังไม่ทานไหนก็ย้อนไปย้อนมาก,กนแล้วกันพัดเศษมีอยู่ขอบรรดาสาวโกโกองสมเด็จพระบรมครูจงบนผู้เข้าถึงมรรคผลตามที่ตนตรัสนาทุกท่านส